สวัสดีทุกคน นี่คือ Cosmic Read มาเจอกันอีกครั้งกับคำทำนายดวงจากปรากฏการณ์ Full Moon ในเชิงโหราศาสตร์สากล Full Moon หรือดาวจันทร์เต็มดวง คือจังหวะที่ดาวจันทร์อยู่ตรงข้ามกับดาวอาทิตย์ในแผนที่ฟ้า มันเปรียบเสมือนช่วงที่สิ่งที่เคยซ่อนอยู่ภายใน ถูกผลักดันให้เผยออกมา บางครั้งคือจุดสว่าง บางครั้งคือจุดสะเทือน แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไร มันคือเวลาที่เราจะได้เห็นความจริงชัดเจนขึ้น Full Moon ครั้งนี้เกิดขึ้นประมาณวันที่ 11 กรกฎาคม คริสตศักราช 2025 และพลังของมันจะส่งผลต่อเราไปอีกหลายวัน มาดูกันว่าช่วงนี้แต่ละราศีจะมีอะไรเคลื่อนไหวในชีวิตบ้าง ทั้งงาน เงิน ความรัก และโชคลาภไปติดตามกันได้เลย มาถึงคิวชาวราศีธนู ช่วง Full Moon วันที่ 11 ถึง 25 กรกฎาคม 2025 นี้ การงาน เรือนที่ 1 ไม่มีดาวจรอยู่ตรงๆ แต่มีพลังส่งมาจากเรือนที่ 6 ซึ่งเป็นราศีพฤษภ มีดาวเสาร์และเนปจูนจรอยู่ หมายถึงช่วงนี้งานจะเยอะ และบางงานจะมาแบบไม่ชัดเจน เช่น ได้โจทย์มาแต่ไม่บอกว่าอยากได้อะไร เสาร์ทำให้คุณต้องรับผิดชอบงานยาว เนปจูนทำให้คุณอาจรู้สึกสับสน หรือเบลอเป็นพักๆ คำแนะนำคือ อย่าคาดหวังความชัดเจนจากหัวหน้า แต่ให้ถามกลับไปให้เคลียร์ก่อนทำ จะได้ไม่เสียแรงฟรี เรือนที่ 10 มีอังคารจรอยู่ บ่งบอกถึงจังหวะงานที่มีการแข่งขันสูง ต้องเร่ง ต้องรีบ หรืออาจมีเรื่องปะทะกับคนระดับบน แต่ถ้าคุณใจเย็นไว้ก่อน จะสามารถหาจังหวะสวนกลับได้ ในแบบที่ชนะเฉยๆ โดยไม่ต้องเสียงดัง การเงิน เรือนที่2มีดาวจันทร์อยู่ บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ขึ้นขึ้นลงลงกับสถานการณ์การเงิน บางวันรู้สึกมี บางวันรู้สึกไม่มี ทั้งที่ตัวเลขในบัญชีเท่าเดิม อาจมีเหตุให้ใช้เงินเกี่ยวกับบ้าน ครอบครัว หรือเรื่องภายใน หรือไม่ก็มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับความมั่นคง เช่น ประกัน ซ่อมบ้าน หรือจ่ายของใช้ในบ้านก้อนใหญ่ ช่วงนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนหนัก ให้เน้นการเก็บและเช็คบัญชีให้ละเอียดแทน ความรัก Full Moon เข้าเรือนที่2เรื่องรักจะผูกกับเรื่องการเงินโดยตรง คนโสดอาจเจอคนที่ถูกใจ แต่กำลังเงินไม่ถูกกัน เช่น เขาสายเปย์แต่คุณสายเก็บหรือกลับกัน คนมีคู่อาจมีประเด็นเรื่องใช้จ่ายไม่เท่ากัน หรือมีความคาดหวังต่อกันเรื่องการดูแลเรื่องเงิน แนะนำให้ตั้งงบทั้งในใจและในกระเป๋า ไม่เช่นนั้นจะจบด้วยการทะเลาะ เพราะเข้าใจไม่ตรง โชคลาภ โชคจะแทรกมาจากเรือน 11 คือราศีตุล ซึ่งมีเซอุสจรอยู่ โชคจะไม่ได้มาเป็นเงินสด แต่จะมาในรูปของการสนับสนุน เช่น มีคนแนะนำลูกค้าให้ มีคนพาเข้ากลุ่มงานใหม่ หรือมีเพื่อนช่วยโพสต์ขายของฟรีๆ แบบไม่คิดอะไร แต่คนซื้อเข้ามาเพราะเห็นโพสต์นั้น ความสัมพันธ์ดีจะต่อยอดเป็นโชคได้ สรุป ธนูช่วงนี้ดูเหมือนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชัดเจน แต่ความจริงแล้ว คุณกำลังเข้าสู่โหมดเปลี่ยนรากฐาน งานเหนื่อย งานเบลอ เงินสวิง แต่ทั้งหมดนี้จะกลายเป็นบทเรียนสำคัญ ถ้าคุณตั้งหลักดี ตั้งงบชัด และใจเย็นกับคนรอบตัว ความสำเร็จจะตามมาทันทีที่ดาวย้ายรอบหน้า ใครที่ชอบคอนเทนต์ของ Cosmic Read และอยากสนับสนุนช่องของเรา ใน Description มีทั้งผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ เช่น คอลลาเจน โปรตีนจากพืช ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและลดผมร่วง และรายละเอียดสำหรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเราเสมอมา ถ้าคุณชอบคำทำนายแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Cosmic Read ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปพยากรณ์ดวง จากปรากฏการณ์บนฟากฟ้าที่จะมาอัปเดตให้คุณเรื่อยๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ วันนี้แอดขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ